สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบ เนื่องจากว่านายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ และนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่มีมาโดยตลอดนั่นก็คือเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท หลายๆคนก็รอคอยอยู่นะคะ ซึ่งเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้เนี่ยคาดว่าจะเริ่มใช้ได้ในช่วงปลายปีนะคะ โดยนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้เป็นนโยบายเร่งด่วนเพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน บรรเทาปัญหาปากท้องให้พี่น้องประชาชน แล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ให้ระบบเศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนอีกครั้งหนึ่ง โดยเงินจำนวนนี้ผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับก็คือคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จะได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทโดยตรงผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอล เพื่อจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิตรวมถึงเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ที่ใครที่ได้รับมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการใช้จ่ายในรัศมี สี่ กิโลเมตร แต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะภูมิประเทศเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนทุกคน และสามารถใช้จ่ายได้ภายใน หก เดือน ด้วยบัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน แต่ไม่สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้นะคะ ตรงนี้หลายๆคนอยากรู้และสอบถามกันเข้ามาว่าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้เนี่ยจะถอนเป็นเงินสดออกมาได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้แน่นอนนะคะ แต่หากไม่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันได้ จะสามารถใช้จ่ายผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมโค้ดส่วนตัวได้ นั่นก็คือถึงแม้ว่าใครจะไม่มีมือถือ ไม่มีแอปพลิเคชันต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้วงเงิน หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้ได้เพียงแต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นั่นเองนะคะและเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้จะถูกส่งตรงถึงกระเป๋าเงินดิจิตอลของประชาชน ภายใต้ระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย จึงไม่มีช่องว่างให้ใครฉวยโอกาสหาประโยชน์ระหว่างทาง ปิดโอกาสไม่ให้เกิดการหักหัวคิวในทุกขั้นตอนนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นนโยบายเร่งด่วนของทางพรรคเพื่อไทยนั่นเอง แล้วก็คาดว่าจะเริ่มใช้ได้ในช่วงปลายปีนี้นะคะและส่วนที่หลายๆคนเป็นกังวลนะคะว่าถ้าหากว่าเราได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแล้วเนี่ยสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังสามารถใช้ได้ตามปกติไหม ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตามปกติทุกเดือนไม่มีการสะดุดเลยนะคะ จะรูดซื้อสินค้าหรือว่าจะเป็นค่ารถค่าเดินทาง ค่าแก๊สหุงต้ม หรือแม้กระทั่งเงินผู้พิการ สองร้อย บาทที่ได้เพิ่มสำหรับกลุ่มผู้พิการที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะยังสามารถใช้ได้ในทุกๆเดือนนั่นเองค่ะ ส่วนเงินบำนาญถ้วนหน้าที่กลุ่มผู้สูงอายุหลายๆคนก็สอบถามเข้ามาเช่นเดียวกันเนื่องจากว่า ทางอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของพรรคเพื่อไทยนายสุชาติธาดาธำรงเวชนะคะท่านก็ได้ออกมาพูดไว้ว่ายังไงก็ตามถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยได้ขึ้นเป็นรัฐบาลก็จะมีการดึงบำนาญถ้วนหน้าตรงนี้เพื่อที่จะแจกให้กับพี่น้องประชาชน สามพัน บาททุกคนเนื่องจากว่าจากเดิมที่เคยได้รับอยู่ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเป็นแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุอันนี้เนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในปัจจุบันก็เลยมีการสนับสนุนที่จะให้ได้บำนาญถ้วนหน้า สามพัน บาทกันตรงนี้ได้รับทุกคนที่มีอายุหกสิบ ปีขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็พยายามเรียกร้องที่จะให้ยกเลิกระเบียบมหาดไทยอันใหม่ที่มีการกำหนดออกมาแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะว่าผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปถ้าหากว่าอยู่ในกลุ่มคนรวยซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้กำหนดว่าต้องระดับไหนถึงจะเรียกว่ามีเงินหรือว่าไม่มีรายได้ตรงนี้นะคะเขายังไม่ได้กำหนดก็คงจะต้องรอเขาเรียกร้องที่จะให้ยกเลิกระเบียบมหาดไทยอันนี้และขอให้ทุกคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงิน สามพัน บาทต่อเดือนเพื่อเป็นบำนาญถ้วนหน้าของพี่น้องประชาชนที่เป็นสิทธิ์ของคนไทยนั่นเองซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็คงต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วเขาจะมีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาตามที่ได้ให้สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้หรือเปล่าและจะได้รับเมื่อไหร่ซึ่งเดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านที่นี่ได้รับทราบนะคะส่วนเรื่องต่อมาตรงนี้นะก็คาดว่าเป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนที่หลายๆคนก็รอคอยอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเงินสามขอนั่นเองนะคะขอเลือกขอคืนขอกู้ตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวดีที่จะมาแจ้งเนื่องจากว่าโผรายชื่อรัฐมนตรีต่างๆก็มีออกมาแล้วนะคะถ้าหากว่าเป็นตามนี้จริงๆซึ่งตอนนี้เนี่ยนายสุชาติชมกลิ่นจากพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีโผในการที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่ออีกหนึ่งสมัยซึ่งท่านได้เป็นคนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับพรบสามขอขึ้นมาแล้วท่านก็พยายามดันเรื่องนี้เนี่ยผลักดันเข้าไปจนเข้าสู่สภาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สมัย นายกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเพียงแต่ว่ายังไม่มีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานั่นเองถ้าหากว่าท่านได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่ออีกสมัยหนึ่งก็คาดว่าท่านจะต้องทำแน่นอนตามที่ได้สัญญาไว้โดยท่านได้แจ้งไว้อยู่แล้วนะคะว่าท่านจะทำแน่นอนคืนทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินชราภาพนั่นก็คือสำหรับใครที่สามารถอยู่ในกลุ่มที่จะขอคืนได้นะคะก็สามารถรับได้ทันทีเลยตรงนี้ก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าชื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นชื่อนี้ตามโผจริงๆนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่พี่น้องผู้ใช้แรงงานอยากได้พรบสามขอนั่นก็คือขอคืนคืนเงินบางส่วนนะคะ เมื่อยามที่ลูกจ้างเดือดร้อน ขอเลือกก็คือผู้ประกันตนสามารถที่จะเลือกได้ว่าถ้าหากว่าเราส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนไม่อยากรับบำนาญสามารถรับเป็นบำเหน็จได้รวมถึงเราสามารถขอคืนได้ตรงนี้ก็สามารถขอคืนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ